สวัสดีครับ พบกับช่องลูกพ่อปู่ บ่าวหย้อภูไท เหมือนเดิมครับ วันนี้จะแปลกๆหน่อยนะครับ น้ำลงครับ น้ำก่ำ ปล่อยน้ำครับ น้ำลดหวบหาบเลยครับ ได้จังหวะเลยครับ ลงเบ็ดเหมือนเดิมครับ วันนี้ลงตะกร้อนะครับ เหยื่อลำครับ ลำสูตรผีบอกครับ ติดตามดูครับ จะได้ กี่ตัววันนี้ พบกันอีกเหมือนเดิมครับ เช่นเคยครับ คือเก่าครับ ภาษาก็จะปนๆกันหน่อยนะครับ แบบสไตล์แบบบ้านๆครับ สไตล์ การหากินแบบ บ้านๆ สไตล์บ่าวหย้อนี่แหละครับ ว่างครับ ก็เลยมีเวลามาลงเบ็ดครับ อยู่น้ำก่ำ น้ำแห้งครับ ได้ข่าวว่าน้ำแห้งก็เลยลงมาเลาะเบิ่งครับ เอาติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ว่าสิได้จักโตมื้อนี้ เอาเบ็ดมาคันเดียวครับ เบ็ด บ้านๆนะครับ พื้นๆมียี่ห้อ ดังยี่ห้อดีนำเขาดอกครับ <laughs> คันนี้หมานครับ ตั้งแต่ใดแล้วครับ ซื้อมาได้หลายปีแล้วครับ หกเจ็ดปีแล้วครับ ใส่ได้เบิดครับคันนี้ อเนกประสงค์ บรรยากาศโอ้ แดดกำลังสิออกครับ หลังจาก ฝนฟ้าชลทานก็ถล่ม สองสามมื้อติดครับ สงสัยเพิ่นสิทิ้งช่วงแล้วครับบัดนี้ ทิ้งช่วงแล้วบัดนี้ จากที่เคยได้สูบใส่ก็สิได้ เอ้ย เคยได้สูบออกก็สิได้สูบใส่แล้วครับบัดนี้ เอ้า เมฆครับ กระจายกระจายไว้ใจบ่ได้เลยครับ บางทีก็ มืดตึ๊บมาทันใดเลยครับ เอา เอาติดตามเบิ่งครับ ลุ้นนำกันครับ ติดไม่ติดครับ มาลุ้นกันครับ เอาแล้วครับ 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 จะติดไม่ติดครับ ติดไหมเนาะ ติดครับติด ครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ใส่สวยๆครับ เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ นี่ครับเหยื่อ โอเคครับบางช่วงก็ จะถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์มาครับ เปลี่ยนใส่ตะกร้อครับตัวนี้เกลี้ยงเลยครับ โอเคครับ ขอ ทิ้งตะกร้อลงจุดลงหมายก่อนนะครับ ติดตามดูครับถ้าติดอีกก็จะถ่ายให้ชมอีกนะครับโอเคครับ โอ้ตกใจหมดพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ ขวัญเอ้ยขวัญมากูกู จักซีเมนต์สนิทได้ครับคันเกือบตกน้ำครับ นะพูนะ ลอกลั่นเลยเมื่อกี้นี่คนว่า เอามาติด โอ้ ใหญ่เนาะ รถใหญ่บ่ แนวตักบ่ได้เอามานำซ้ำครับ ถือกหยังเพิ่นเนาะถือกหลังเพิ่นบ่ ถือกหลังอหลีครับโอ้ ตาย ถือกสองหม่อง โอ้ครับ ถือกหางเพิ่นครับ ครับ เฮ้ย นี่ครับ ถือกปากถือกหางนำสะโพกตีงแห้งๆครับ ปลดก่อนเด้อครับเด้อปลดปลาก่อน ใสสวย นี่ครับ ใสสวยครับ เยี่ยม เยี่ยมครับใสสวย ใส่ถุงก่อนครับ โอ้ ตก โอเคครับตกใจเมื่อโอ้ปลาใหญ่